เอาจริงคือถ้าลองมองย้อนไปอ่ะ ไม่ได้เคยคิดเลยนะว่าแบบวันนั้นที่เราได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงของไทยอ่ะมันจะมีวันนี้ที่เราแบบไปแตะ สเกลของ Hollywood 8 ปีกว่าจะมาถึงจุดนี้มันไม่ง่ายอ่ะ ก่อนหน้าเข้าวงการเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วเราไล่ cast โฆษณามา จนกระทั่งมันมี Hormones SOS มันมีฉลาดเกมโกง
ทุกคนแม่งอยากได้คะแนนดีๆกันหมดอยู่แล้วเว้ย เอ้ยเบบพ่อบอกว่าถ้าเทอมนี้ไม่ตกจะซื้อรถใหม่ให้ อยากนั่งไหมคะ
มันเหมือนเริ่มเป็นการแสดงที่มันจับต้องได้เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มัน sustain สำหรับเราละ จนวันนี้พอเราไปแบบเหมือนเริ่มไปแตะจุดเริ่มต้นของ Hollywood แล้วอะมัน เหนื่อยเหมือนกันกว่าที่เรามาถึงจุดเนี้ยแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันมากกว่าที่เราเคยฝันไว้กับอาชีพนักแสดง
สวัสดีครับ JMJ
จำได้เลยตอนที่จะได้รับบทเนี่ยทีม casting เขาก็ติดต่อมาบอกว่า เฮ้ยอยากจะให้ เจมเนี่ยไป cast บทบทหนึ่ง ที่เป็นหนังของเมืองนอกเป็นผู้กำกับนอกมันคือเรื่องของแบบถ้ำหลวงเนี่ยแหละเหตุการณ์ของไทยเมื่อ4 ปีที่แล้ว
How many of you? They're all arrived. 13. Brilliant. We are coming. It's okay. It's okay. Many people are coming. Many, many people. We are the first.
เราก็ไป cast เป็นทางทีมไทย cast นะ look ตอนนั้นเราคือแบบผมยาวมากๆแล้วก็ผมทำสีด้วยแล้วก็แบบ ห่างหายจากการแสดงมาประมาณเราก็เล่นเต็มที่ปกติเหมือนที่เราทำแต่ว่าวันนั้นหลัง cast เสร็จอะเรารู้สึกว่า เราไม่มีทางได้บทนี้หรอกเขาคงเจอคนที่ใช่มากกว่าเรา สักพักหนึ่งหลังจากนั้นอีกประมาณสัก2 อาทิตย์ เขาก็โทรมาบอกว่า เนี่ยอยากเรียกให้กลับเข้ามา cast อีกครั้งหนึ่งครั้งนี้จะเป็น Zoom call กับ Ron Howard เลย รอนเขาก็คุยถาม improvise มีการคุยกันนิดหน่อย แล้วก็ จบอีกประมาณ3 วัน โทรมา เฮ้ยเจมส์ ได้รับบทนี้นะเจมต้องไปทำวีซ่าเลยแล้วก็เดี๋ยวยังไงสิ้นเดือนนี้บินเลยตอนนั้นคือกุมภา cast กับรอนเนี่ยประมาณต้นกุมภา บอกว่าจะบินปลายกุมภาเลยเราเฮ้ย อย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแบบ period มันอยู่แค่แบบใน1 เดือนอะจะต้องบินแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยครับ Thirteen Lives กำลังจะ move เข้าโรงแล้ว หนังเรื่องที่4ในชีวิต period ในการเตรียมตัวเรื่องเนี้ยค่อนข้างน้อยกว่าเรื่องอื่นๆที่เรามี
ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าด้วยความน้อยมัน ก็ท้าทายอีกแบบคือเราอ่านบทแล้วแหละตั้งแต่ก่อนบินเนาะแล้วก็เริ่ม develop ตัวละครเนี่ยตอนที่เราอยู่ใน quarantine 14 วัน คือพอเราไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอโค้ชคนจริงอะสิ่งที่เราทำได้คือมันดูจากข่าวดูจาก YouTube ดูจากทุกๆอย่างที่เราจะเห็นเขาผ่านสื่อ เราก็ไปดูว่าเอ้ยเขามีวิธีการพูดยังไงเวลาอยู่กับเด็กเขาค่อนข้าง act ยังไง โค้ชที่จริงเนี่ยเขาบทเรียนมา8ปีสิ่งที่ทำให้เด็กรอดด้วยอีกอย่างหนึ่งมันคือการที่โค้ชบอกให้เด็กนั่งสมาธิ
หลับตาลง หายใจเข้า หายใจออก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปถึงบทนี้แน่ๆคือเราจะต้อง เข้าไปอยู่ในพุทธศาสนาให้เยอะกว่านี้ก็คือ routine แต่ละวันที่อยู่ใน quarantine ก็จะเป็น ตื่นมาสวดมนต์นั่งสมาธิ ก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธิ keep นี้ไปเรื่อยๆ พอออกจาก quarantine ไปเนี่ยเราก็ขอทีม production ว่าเฮ้ยเราขอไปวัดหน่อยเป็นวัดไทยที่อยู่ที่ออสแล้วก็ เราขอไปนอนที่นั่น ช่วงเวลาหนึ่งเพื่อที่แบบจะให้พระเขาเนี่ย สอนเราในการที่จะทำสมาธิแบบถูกต้องอ่ะก็แบบไปศึกษาอยู่กับสิ่งนั้นไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในวัดจริงๆเป็น part แรก
อ๋อ
ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์กันในโรงนี้นะครับผมก็เลยตอนนี้มา standby นั่งอยู่ที่ข้างหน้าก่อน
ไม่ใช่
ก็
อันนี้สัมภาษณ์เฉยๆเดี๋ยวไปดูอีกโรงหนึ่ง
ใช่ก็รอบนี้ก็เป็นรอบที่4ของผมที่ผมได้ดูเรื่องนี้นะครับผม
ไม่บ้า
อย่างที่2 คือสำเนียงวิธีการพูด
ท่านนะครับที่มาร่วมกับเราในวันนี้นะครับ คุณเจมส์ ธีรดนย์ครับ
อย่างโค้ชเนี่ยต้องเป็นสำเนียงเชียงรายเนาะเพราะว่าอยู่ที่เชียงรายเรื่องเกิดขึ้นที่เชียงรายคือมันจะมี ภาษาถิ่นที่มันเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนคำไปเลย แบบ ก้อยก้อยกินเนอร์ มันกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนคำไปเลยจากแบบ ภาษากลางอ่ะก็เลยแบบ ค่อนข้างยากเพราะว่าเราแบบเราเป็นคนกรุงเทพเราไม่ใช่คนเหนือด้วยก็เลยแบบ ต้องฝึก แล้วก็ part ที่3อันนี้เป็นสิ่งที่ เหนื่อยที่สุดเลยคือ วันแรกของ shooting มันคือ scene ที่เราอยู่ในถ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยู่ในถ้ำมา10วันเราต้องดูผอม สิ่งที่เราทำคือ เราก็ต้องลดน้ำหนักเนาะให้มันเห็นตัวกราม jawline แล้วก็ตัวไหปลาร้า ทางทีมเขาก็ส่งมาเป็นตัว exercise เราก็ต้อง exercise ทุกวันเพื่อให้มันดูผอม กับตอน diet อันนี้คือสิ่งที่เราอยาก diet เพิ่มเองเพราะเรารู้สึกว่ายิ่งมันผอมมันยิ่งดู real ตอนอยู่ quarantine เราก็เลยกินวันละ700แคล เอาจักรยานมาไว้ในห้อง burn ออกวันละ300ถึง400แคล กลายเป็นว่าเราก็ลดได้มาประมาณ6โล ในประมาณ2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็คือดัมน้ำหนักลงมา แล้วเราก็ maintain น้ำหนักนั้นไปถึงวันถ่ายตั้งแต่วันแรกแล้วก็จนกระทั่งจบในถ้ำ มันฉุกละหุกมากแต่ว่า มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับผมไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธเลย เอาจริงๆทุกบทที่เราได้รับอ่ะมันมีความภูมิใจอยู่แล้วมันมี challenge ที่เราได้ ผ่านมันในแต่ละบทบาทอยู่แล้วแหละ แต่สำหรับเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกจุดหนึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นก้าวใหม่สำหรับเราพอวันนี้เราได้ไปแตะ จุดเริ่มต้นแล้วเป็นจุดก้าวแรกของ Hollywood แล้ว เราอยากหวังว่า มันจะเปิดประตูให้เราแล้วกันแล้วก็ เป็นเส้นทางใหม่ที่เราพร้อมจะเริ่มศูนย์กับมันใหม่เหมือนกันแล้วก็ อยากจะเดินกับมันไปทางนี้เหมือนกันก็หวังว่าจะมีโอกาส ไปได้ ฝากทุกคนนะครับผมเรื่อง 13 Lives นะครับเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การที่เรารับรู้ว่าแบบเด็กติดถ้ำแล้ววันหนึ่งเด็กออกมาได้รอดเพราะว่ามีนักดำน้ำไปช่วยเงี้ย มันมี detail อะไรหลายๆอย่างที่มากกว่านั้น ก็ไงก็ฝาก 13 Lives ไปด้วยครับ เรากำลังจะเข้าโรงแล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง say goodbye กันหน่อย See you.